สวัสดีค่ะ จากบริษัท The Coffee Cartel นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ Saeco Royal Black กันค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เครื่องรุ่นนี้นะคะ น้ำหนักตัวเครื่องประมาณ สิบ กิโลค่ะ แล้วก็จะมีหน้าจอ display สำหรับเลือกเมนู แล้วก็ตั้งค่าเมนูได้ค่ะ ด้านบนจะเป็นถังบรรจุน้ำนะคะ สามารถบรรจุน้ำได้ประมาณ สองจุดห้า ลิตร ด้านข้างก็จะเป็นโถใส่เมล็ดกาแฟค่ะ สามารถใส่เมล็ดกาแฟได้ถึง หกร้อย กรัมเลยนะคะ เรามาดูในส่วนของหน้าจอ display กันนะคะ เราสามารถเข้าโปรแกรมในการตั้งค่าเมนูกาแฟได้ โดยที่จะมีเมนูให้เราเลือกถึง สี่ เมนูเลยนะคะ ก็จะมีเป็นเมนู Espresso Coffee Americano แล้วก็ Hot Water ก็คือน้ำร้อนสำหรับชงชาและโกโก้ได้นะคะ โดยที่จะมีท่อน้ำร้อนอยู่ตรงส่วนนี้นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นหัวจ่ายกาแฟนะคะ ที่สามารถปรับลงและปรับขึ้นตามขนาดของแก้วกาแฟได้ค่ะ ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นถาดรองน้ำทิ้งนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นถังบรรจุกากกาแฟ สามารถรองรับกากกาแฟได้ถึง สิบแปด ก้อนเลยนะคะ แล้วก็มาดูด้านข้างขวามือเรากันนะคะ สามารถเปิดด้านข้างได้จากตรงนี้ค่ะ เปิดออกมาจะเห็น Brewing Group อยู่ตรงนี้นะคะ สามารถถอดออกมานะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาใส่เข้าไป แล้วก็กดให้เข้าล็อกแบบนี้นะคะ ถัดมาด้านข้างนะคะ เราสามารถปรับความละเอียดกาแฟได้จากตรงนี้ค่ะ โดยที่จะมีสัญลักษณ์วงกลมเล็กไปหาวงกลมใหญ่นะคะ ถ้าต้องการปรับให้ละเอียด เราก็เลื่อนมาทางวงกลมเล็ก ถ้าต้องการปรับให้หยาบ เราก็เลื่อนไปทางวงกลมใหญ่ค่ะ แล้วก็ถัดมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นการปรับปริมาณผงกาแฟค่ะ เราสามารถปรับเพิ่มหรือลดปริมาณผงกาแฟได้โดยจะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกและลบอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการลดปริมาณกาแฟเราก็เลื่อนมาทางเครื่องหมายลบ ถ้าต้องการเพิ่มปริมาณกาแฟก็เลื่อนมาทางเครื่องหมายบวกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาด้านข้างแบบนี้ค่ะ การแนะนำเครื่อง Saeco Royal Black สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เครื่องรุ่นนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับท่านที่กำลังต้องการเครื่องชงกาแฟที่ใช้งานง่าย เอาไว้ใช้ในออฟฟิศ สำนักงาน หรือใช้ชงกินเองที่บ้านนะคะ ท่านใดที่สนใจเครื่องรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง ไลน์ แอด หรือเบอร์โทร ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ